วันนี้เฮามาโยงทุเรียนครับ เข้าไปเบิ่งเลยเด้อ ฮู้จักเบิ่งบ่ล่ะ
จักแหละ
เดี๋ยวสิบอกช่องดอก โยงทุเรียนวันนี้ <laughs> บ่ได้ถ่ายตอนตกไว้เนาะ <laughs> ตกต้นทุเรียนเนาะ
ตกทุเรียน อ๋อ ภาพช้าไว้เมื่อวาน
ฮะ
ถ่ายภาพช้าไว้
อับอายขายขี้หน้าเลย ประมาณตอนเที่ยงแล้วเอาลง ไปตัดต่อก่อน
เป็นยอดไลค์ของเขาบ่
ฮะ ยอดไลค์บ่ปานใดดอก ยอดวิว เขาเอิ้นยอดวิว ยอดวิว บ่ค่อยดังดอก คนติดตามบ่ค่อยหลาย
คนติดตาม
40,000 กว่าคนเอง
40,000 เลย
เออ มีดไม่ตาแทงคอดีเนาะ
เขียวอยู่นี่ครับ